สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตัวจังหวัดเลยลพบุรี
ใช่ช่วงนี้มีงานนี่งานกระท้อนหวานเมืองของดีเมืองลพบุรีครับผม
ได้ เอาจริงแล้วก็มียูทูบเบอร์มาทำกันหลายคนแล้วนะครับซึ่งเราก็เหมือนเขาเนี่ยแหละเราก็
ใช่
<laughs> เดินเหมือนเขาแหละ
เราก็มาเหมือนโปรโมทนะอันนี้วันที่26ถึงวันที่7แล้วตอนนี้วันที่4แล้ว
ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะต้องรีบ
ใช่เหลือเวลาอีกประมาณ 3-4 วัน
ต้องรีบมานะครับ
อย่าลืมมาแล้วกันนะครับ
ก็ หลักๆเลยเด่นๆเลยก็น่าจะเป็นกระท้อน
ใช่
ไม่น่าจะมีแตงโม ด้วย
งานกระท้อนก็มีตอนนี้มันมีคอนเทนต์มีเยอะแยะไงการท้อนแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย
งานกระท้อน ใช่
ตอนคืน
ซึ่งพวกเราก็มาทุกคืน
ใช่
มานั่งกินเหล้ากันอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเราดูวันนี้เราดู
ใช่ครับ
วันนี้อาจจะมาแบบมาชุดทำงาน
ก็คือต้องเข้าใจนะเขาอยู่ในหน้าที่เดี๋ยวกำนันเดี๋ยวนำอะไรกำนัน หน้าเหมือนกำนันนกเลยไง
เดี๋ยวลองไปดูในงานว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
งานกระท้อน
โอเคครับไป
ครับ
คือเยอะไม่ได้เขาเลยเวลาฉันแล้วไงเดี๋ยว
<laughs>
เลยเวลาฉันแล้วก็เดี๋ยวมีปัญหาอีก
กินไม่ได้ละ แอบกินต้องแอบกินเอา
ร้านแรกครับประเดิม
ได้ข้าวเหนียวอีกห่อกูไม่ไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นิ่งนิ่ง
นี่ไม่มีอะไรกับแก้มตอนเย็น
อิ่มเลย ไม่เย็นแล้วแกก็เดินเจอเบียร์เอาตรงนี้เลยเรา
อุ้ยอะไรไข่ใหญ่ครับ อะไรใหญ่ๆทำไมก็รู้ว่ามันใหญ่แต่ทำไมต้องอวด
ก็บางทีก็ต้องอวดอ้างสรรพคุณบ้าง
ไข่ไม่ใหญ่ครับแต่ยาวยาวอยู่ รัสเซีย4 ปี
ไปลบ
ไม่ไปทำงานเก็บผลไม้อยู่นั่น
เราเยอะไปลบ
ขยับตุ๊กตาตรงไง
ตกลงตุ๊กตาเอียงหรือมึงยิงไม่ตรง
มา
เอาใหม่ครับดูฮะ โดนไหม
สามลูกก็ถ้า รู้เรื่อง
สามลูกสุดท้ายครับ เอาละครับ
แหม เฮ้ยแหมถ้ายิงซะขนาดนี้ไม่เข้าแบงค์ในเลย
ป้าบอกไม่ได้ให้กูเหนื่อยเก็บเลย แต่เรื่องเอาเมียให้ตาย
กลางกระบาล
ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อกำนันนกไง
ตอนนี้ก็อยู่โซนด้านหลังของงานกระท้อนนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนย่านร้านดัง ที่คนน่าเคยกินอ่ะเดี๋ยวเดินดูใช่เดี๋ยวเดินดูมียางนู่นเลย
ยาวไปนู่นเลยนะยาวไปนู่นเลย
แล้วก็มีต้นไม้ด้านหลังด้วยเดี๋ยวลองดูทางนี้ว่ามีอะไรกินบ้าง
เดินไปนี่ก่อน
ไอ้ที่หมุนหมุนขายเท่าไหร่
ไอ้หมุนๆนี่คือไอ้นี่เหรอ เขาขายปลาหมึก ปลาหมึกร้านดังครับ
ปลาหมึกอันนี้ก็อะไรนะ King Octopus ราชาปลาหมึก มีคนดังๆฮะ
ขอสำเนียงอีกทีนึงสำเนียง
King Octopus ราชาปลาหมึกอะ
อันนี้สำเนียงติดที่ไหนครับ
ติดนะ
โคกสำโรงนะ
กลมลง นี่คนดังๆก็กินเยอะ เดี๋ยวลองดูว่า
บอกให้เขาบดให้ด้วย
มัน
ไม่ใช่ปลาหมึกย่าง
จะโดดกินไง มันจะโดดกิน
ไม่ต้องจิ้มถั่ว
สังเกตได้ของกินตอนนี้ที่ซื้อกินเนี่ยคือกับแก้มในภายภาคหน้า
อร่อยจนน้ำตาไหล ไม่ใช่เผ็ดไอ้ที่เกี่ยวตา
ไอ้ล้วนนี่เกี่ยว โอเค อ่ะเราจะมาลองชิม เริ่มครับ
เป็นไง
ขาดมันขาด
โอ้
ขาดช้าง อยู่กับช้างอยู่กับช้างกำลังเลย
อยู่กับช้างกำลังดี
เดี๋ยวไปหาของแก้มก่อน
จะได้ไหมครับกำนัน
อร่อย จะได้กับแก้มชั้นดีเลย
ถูกเจ้
Sean on the beat.
ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนที่เกี่ยวกับพวกต้นไม้
ใช่
โซนธรรมชาติก็เดี๋ยวเราจะพากำนันเล็กเราไปล่อสักบ้อง
เดี๋ยวเพิ่งอธิบายให้เข้าใจก่อนนอกจากโซนอาหารนะมีทั้งโซนอาหารของกินแล้วก็มีโซนขายเครื่องไม้ด้วย เฟอร์นิเจอร์แล้วก็เนี่ยทางนี้ก็เป็นโซนขายต้นไม้มีทั้งต้นกระท้อนมีทั้งต้นทุเรียนมีหมดทุกอย่างอ่ะคุณอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนกับต้นไม้ที่นี่มีและต่อไปจะมีงานเกษตรด้วยเกษตรแฟร์ก็มีเหมือนกันที่นี่จะมีนะช่วง ทุกปีของลพบุรีเดี๋ยวเราไปดูกันมันมีต้นใหญ่นะเข้าไปดูต้นใหญ่ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับงานกระท้อน
อ่า ใช่ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเรา
นะ ใช่
นะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วย
ใช่แล้วก็มีคำถามอะไร
วันนี้ ครับ
ถามมาเดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบ
ใช่ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปพบกับเครื่องจักรใหม่ๆแน่นอนเดี๋ยวเราพาไปถ่ายดู
โอ้ย ล่าสุดเราไปนี่มาไอ้ถ้าเกิดถ้าดูคลิปแล้วจะมีอะไรนะไอ้ที่เราไปมาเนี่ย
งานไบเทค
ไบเทค
ไบเทค
ตอนนี้เราลงเครื่องเต็มที่
มากกว่า8หลัก
โอเค
ตื่นเต้นแน่นอนคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ